โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟต์นะครับผมวันนี้มารีวิวเจ้าตัว เอ อาร์ พี ไนน์ นะครับ จี แอนด์ พี นะครับผม ตัวนี้เปลี่ยนใช้คำว่าแต่งมาเกือบทั้งตัวนะครับใช้คำว่าเกือบทั้งตัวนะครับทำมาค่อนข้างเยอะ แต่ก็ รอยตามการใช้งานก็เยอะเช่นกันนะครับ มีทั้งเฟรมบุบ นิดหน่อยนะครับ เฟรมกลางนะก็คือตัวนี้น่าจะลงสนามมาหนักพอสมควรนะครับ สภาพทรงสภาพสีค่อนข้างหนักนะ นะครับ แล้วก็เฟรมเป็นไนลอนนะครับรางหน้า เอส แอล อาร์ ไนลอนนะครับ ตัวนี้มือหนึ่งถ้าเป็นปืนอย่างเดียวเนี่ยปืนเปล่าๆนะครับ ไม่รวมของแต่งภายนอกที่เขาใส่ต่างหากปืนอย่างเดียวก็ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับนะแล้วก็ภายในก็เซ็ตมาใหม่หมดแล้วไม่มีอะไรเดิมเลยเช็คแล้วเรียบร้อย ผมต้อง list ไว้ว่าก็ทำอะไรไว้บ้าง นะครับ ตัวนี้ เอส แอล อาร์ นะครับผมหนึ่งเลยเนี่ยภายนอกก็คือท้ายท้ายแม็กกูงานเทียบนะครับไม่ใช่งานแท้ แกนเป็น ซี เอ็น ซี อลูมิเนียมนะครับแกนแต่งของ Extreme นะเอ้ยไม่ใช่ X Power นะครับแล้วเขาพันเทปดำเสริมไว้เพราะว่าไม่ให้ตัวนี้มันหลวม คือเจ้าตัวท้ายมันหลวมนะครับ นะเช็คแล้วเรียบร้อยนะครับรางหน้า เอส แอล อาร์ นะครับผมศูนย์หน้าหลังเป็นแบบพับได้นะครับ ก็คือกดแล้วก็พับ แล้วราง ยี่สิบ มิลติดไฟฉายได้ ตัวนี้เป็นแบบราง M-Lock ต้องหารางมาเสริมหรือเป็นของแต่ง M-Lock มาใส่ได้เลยนะครับ น้ำหนักเบานะครับ เบามากนะประมาณโลนิดๆนะนะครับโลนิดๆนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ได้อะไรบ้างนะครับหนึ่งได้ปลาเก๋า นะครับปลาเก๋านะ แล้วก็ <coughs> ขออภัยนะครับ เจ็บคอ อากาศอากาศมันเปลี่ยนผมก็สภาพไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ แม็กสามอันนะครับ แล้วรีวิวเยอะด้วยวันนี้แม็กตรงรุ่นเลยนะสามอัน ตัวนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่ แปดพัน บาทนะครับ พร้อมเล่น แปดพัน อ่า คราวนี้ตัวนี้ไม่มีแบตเดิมมาให้นะครับ พร้อมเล่นอยู่ที่ แปดพัน แปดพันหกร้อย นะครับผมลดให้เป็น เฮ้ย แปดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ เพราะว่าเขามีแบตเดิมมาให้นะครับผมปกติแบตมือสองเนี่ยผมขายอยู่ประมาณ สามร้อย สามร้อยห้าสิบ นะครับ แต่ด้วยความที่ไม่มีที่ชาร์จให้ก็เป็นที่ชาร์จใหม่นะครับ ให้ไปนะครับผมแล้วก็ก็คือพร้อมเล่น แปดพันเจ็ดร้อย เนี่ยก็คือมีตัวปืน ก็คือชุดตัวปืนเนี่ยแหละครับ แบตที่ชาร์จลูกหนึ่งถุงนะครับ ลูก ศูนย์จุดสองศูนย์ ก็คือได้ไปก็พร้อมเล่นเลยนะครับ ลงสนามได้ มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ พูดไปแล้วก็จะพูดอีก แต่ก็พูดแค่นี้ว่ามีโปรโมชั่นอยู่นะครับ ถึงวันที่สิบนะ ตัวนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับ ตัวปืนผมขออนุญาตอ่านโพยนิดนึงเพราะว่าผมเช็คแล้วนะครับ ตัว ฝาช่องนี้มันเปิดไม่ได้นะครับ เนื่องจากตัวขาเตะมันหักนะครับ ต้องใช้อะไรงัดนิดนึงนะ เปิดไม่ออกนะครับ แต่ก็ไม่มีปัญหากับระบบการยิงนะครับ ตัวนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับหนึ่งเลยก็คืออ่าแกนท้ายพูดแล้วท้ายแม็กคู ซี ที อาร์ นะครับ เกียร์บล็อกเดิมนะครับ ใช้บอร์ด Get Get Ester นะครับผม แล้วก็เฟือง สิบแปด หนึ่งนะครับ ตัดไปสองฟันนะครับผม เพราะว่าเขาจำเป็นต้อง อ่าเซตเพื่อที่ให้มันยิง speed เนาะเขาไม่ต้องการแรงเอาไว้ลงสนามนะครับหัวลูกสูบเนี่ยเป็น ซี เอ็น ซี กับกระบอกสูบ ซี เอ็น ซี อลูมาแล้ว nozzle เป็น Max ยี่สิบเอ็ด มิลนะครับ hop-up เป็นของเดิมนะครับ ยางซ่อม ยางฮอปส้มของอ่าที่ที่ผมชอบพูดอะยางฮอปส้มอะนะครับผมลืมชื่อเมื่อกี้อะไรควอนตัมควอนตัมอะอ่ะนั่นแหละนะครับหัวก็บอกเอ่อก็เป็นท่อโพมิเทียสนะครับสองร้อยยี่สิบเก้ามิลนะครับก็คือท่อท่อรีดนะครับ ท่อศูนย์รู้สึกจะเป็นศูนย์สามนะนะครับน่าจะเป็นศูนย์สามจำได้แล้วท่อนอกแบทเทิลรางหน้า เอส แอล อาร์ นะครับ grip มือเป็น grip มอเตอร์ของ G แอนด์ จี Infinite นะครับ สอง เค นะครับ นะ ปรับโหมด ซี เอ็น ซี นะครับปรับโหมดตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนี้ฝั่งนี้นะครับ แต่ถ้าท่านใดไม่ซีเรียสเรื่องรอยตามการใช้งานข้างในก็ถือว่าทำมาค่อนข้างจบแล้วนะสำหรับสายสนามอีกหนึ่งตัวนะครับนะแต่ไกไม่ได้นุ่มมากนะครับไกค่อนข้างลึกนิดนึงนะครับไม่ได้นุ่มมากแต่ผมว่าระยะเนี่ยปลอดภัยถ้านุ่มเกินไปผมว่าอันตรายนะครับโอกาสลั่นบ้งป้างขึ้นมาก็ก็อันตรายนะครับอ่ะถอดท้ายได้เลยนะครับดึงออกง่ายๆใส่แบตนะครับอันนี้แบตเขาเลยนะ เพราะว่าแบตผมมันจะใส่ไม่ได้นะครับ แบตผมมาชาร์จอยู่นั่นแหละ ช่วงนี้ test ปืนไฟฟ้าด้วยนะครับก็เลยแบตลืมชาร์จนะครับเกือบหมดเหมือนกัน อ่า ได้ยินเสียงไหมตืดตืดตืดบอร์ดเอสเตอร์นะครับ อ่าตรงนี้ แปดพัน คุ้มมากไม่ทำอะไรเลยแต่สภาพคือถ้าท่านใดรับสภาพได้คือรอยตามการใช้งานตาม frame ตามต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยไนลอนมันก็ยังบุบนะแล้วก็รอยตัวนี้ก็เป็นไนลอนนะครับ นะก็เลยบุบบ้างก็คือมีรอยตามการใช้งานนั่นแหละปืนลงสนามนะครับต้องทำใจนิดนึงนะครับ แต่ถามว่ายิงได้ไหมยิงได้ครับมันปกติแล้วแต่ถ้าท่านใดอยากจบตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่จบนะครับไม่ต้องทำอะไรเยอะแล้วนะครับ อ่ะเรียบร้อยล็อกนะครับ test นะครับ โอเคนะครับ แม็กเขาเป็นแม็ก stand จุได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบนัดนะครับโดยประมาณนะ ลูกวัดความแรงจะใช้ลูกสองห้านะครับเอ้ยสองศูนย์นะครับ อ่ะใส่ไปเลยผมจะ test ทั้งหมดสามแม็กเลยนะครับทุกท่านดูกันว่ามันยิงเป็นจังไดนะครับตัวนี้มาพร้อมปลาเก๋าด้วยแม็กสามอันนะครับ อ่า บอร์ดเอสเทอร์รู้สึกจะพันกว่าบาทนะน่าจะสองพันกว่าหรือสองพันห้าผม ผมไม่ชัวร์แล้วผมไม่ชัวร์แล้วผมก็ลืมเหมือนกันนะบางทีอ่ะ ถ่ายพร้อมกันหลายๆอย่างข้อมูลเยอะๆผมก็อ่องๆนะครับ ขออภัยนะขออภัย อ่ะ เฮ้ย เออขออภัยแปดพันแปดถูกแล้วเพราะว่ามันต้องแถมมันต้องให้ท่านต้องซื้อ speed load ด้วยนะครับตัวนี้ก็ต้องซื้อ speed load เพิ่ม แปดพันแปดร้อย บาทถูกแล้ว นะครับก็คือพร้อมเล่นนะครับขออภัยนะแจ้งราคาต้นคลิปไปแล้วแต่ขออนุญาตเปลี่ยนนิดนึง ก็คือตัวปืนอย่างเดียว แปดพัน พร้อมเล่น แปดพันแปดร้อย บาทนะครับ แปดพันแปดร้อย บาทมีอะไรบ้างนะครับมีชุดตัวปืนกระเป๋าแม็กสามอันพร้อมตัวปืนนะครับแล้วก็มีแบตที่ชาร์จลูกถุงหนึ่ง speed load นะครับผม ครบเซตนะครับ อ่ะจะใช้ลูกสองศูนย์ทั้งหมดเลยนะ วิธีการใช้ตัว speed load จะใช้เป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็ตามนะครับมันหัวมันเหมือนกันนะไม่ได้ต่างกันมาก นะครับเราก็แทงหลังนิดนึงแล้วกด หาเอียงนิดนึงเพื่อให้ลูกมันไหลลงนะครับ ถ้าไม่งั้นท่านจะกดไม่ลงเหมือนอย่างผมเนี่ยผมก็งงอยู่ตอนแรกเออลืมไปมันต้อง มันต้องแทงหลังต้องเอียงหลังนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้ลูกลงนะครับ อ่ะ เพราะไม่งั้นตัวกระเดื่องเตะมันไม่เตะตัวล็อกลูกนะครับ ผมว่าอันนี้น่าเป็นที่ speed load ผมละลูกมันไม่ไม่ลงเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเคลียร์ก่อนนะ speed load ลูกผมไม่ลงอ่ะมันพอมันแน่นปุ๊บแล้วมันเบียดเอียงนะครับมันไม่เหมือนตัวเล็กถ้าตัวเล็กมันจะ smooth กว่า เออ ต้องเขย่าช่วยอ่ะ นะครับผมใส่ไปไม่เต็มนะเอาแค่พอประมาณแล้วกัน เขย่าเมื่อยแล้วเนี่ย ไอตัวกระเดื่องล็อกของผมไอตัวเนี้ยน่าจะเริ่มเริ่มมีปัญหาแล้วมันเหมือนใส่พวกปืนแก๊สแล้วมันแข็งๆนะมันมีปัญหา ถ้าใส่พวกปืนไฟฟ้าไม่ค่อยมีหรอกแต่พอมันไปโดนสูงๆเข้าไปบ่อย ก็เริ่มกันอ่ะใช้วิธีการเขย่าช่วยแล้วกัน เพื่อลูกมันลงได้ง่ายขึ้น โอเคหมด speed load นะครับไม่รู้กี่นัดเหมือนกัน นะ เต็มสูบนะครับใครได้ไปตัวนี้ก็ถือว่า จัดแต้มนะครับโอเคเออ อ๋อแสดงว่าเมื่อกี้ผมไม่ดันให้มันล็อกนะครับขออภัยลูกมันเลยกระเด้งเวลาใส่ลูกแล้วอ่ะ ลืมไปว่าต้องเอานิ้วดันนิดนึงกับพวกแม็กอย่างเงี้ยเพราะแม็กมันตื้นนะครับเดี๋ยวลูกมันดีดออก อ่ะดันเข้าไปหน่อย นะครับดันเข้าไปนิดนึงนะ โอเคมาใส่แม็กนะครับ test ก่อนนะครับ semi อุ้ยเสียงฟาดฟาดเลยนะ ฟุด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 นะครับ อ่ะมาดูความแรงนะครับ สามสองแปด สามสามสอง สามสามสี่ สามสามหนึ่งนะครับต้องยิงสองครั้งเพราะนัดแรกนัดเมื่อกี้ไม่ติดนัดนี้ติดนะครับ ก็ความแรงด้วยลูกสองศูนย์ลงสนามได้นะปืนเซ็ตลงสนามนะแต่ผมว่าถ้าใช้ลูกสองห้าน่าจะ work แต่ความแรงไปตกประมาณสองร้อยประมาณเก้าสิบถึงสามร้อยโดยประมาณนะมันอาจจะต่ำกว่านี้เล็กน้อยนะครับหรืออาจจะสูงกว่านี้เล็กน้อยไม่ได้เยอะมากลูกสองศูนย์มันหนักไอ้สองห้ามันหนัก นะครับโอเคมาเดี๋ยวจะ test ให้ดูทั้งสามแม็กเลยนะครับว่า <coughs> ยิง เป็นยังไงนะครับผมอ่ะอันนี้ก็เดี๋ยวเตรียมแม็กเตรียมอะไรเรียบร้อยนะครับ อ่ะ ไปดูกัน โอเคมาเป้าสิบเซนและยี่สิบเซนนะครับระยะได้ประมาณสิบห้าเมตรนะครับกับท่อ โพมิเทียสนะครับ ปึ๊บอ่าศูนย์เดิมนะครับ มาดูว่าจะยิงโดนไหมนะครับท้ายก็ปรับได้แล้วแต่พวกท่านเลือกเลยจะเอาระยะไหนแต่ผมว่าน้ำหนักดีนะ ผมว่าแบตอ่อนนะครับ ขออนุญาตชาร์จแบตก่อน โอเคมามา test กันใหม่นะครับเมื่อกี้แบตมันอ่อนนะครับมันเป็นสัญญาณเตือนแบตอ่อน ผมก็ลืมนะครับเพราะว่าตอนเช็คไฟล่าสุดตรงนั้นแบตมันอ่อนอยู่แล้วแล้วผมมา test ยิงมันก็เลยเหมือนแบบแบตมันก็ใกล้หมดแล้วมันก็อ่อนดีมันเป็นสัญญาณเตือนนะพวกบอร์ดพวกเนี้ยพวกระบบบอร์ดผมว่ามันดีอย่างนึงคือมันมีพวกสัญญาณตรงสัญญาณเตือนอะไรพวกเนี้ยถ้าไม่รู้ว่าแบตเราใกล้หมดเราก็ได้ชาร์จได้อย่างทันท่วงทีไม่ใช่รอจนกว่าแบตจะหมดแล้วมันถึงจะพังนะครับ อ่ะมาดูกัน อ้าว เดี๋ยวเช็คลูกแป๊บนะครับ เทลูกทิ้งก่อนนะ อ๋อลูกหมดนะครับ น่าเป็นเพราะลูกพุ่งเมื่อกี้ด้วยนะ ผมลืมมือกดนะครับ โอเคนะแม็กที่สองนะครับ อ่าโอเคถือว่าใช้ได้นะ เล็กๆแต่ยิงได้ไกล โอเคมาเป้าสิบเซนและยี่สิบเซนในระยะได้ประมาณสิบเมตรนะครับ โอเคหมดนะครับ เวลาลูกหมดนะครับผมเวลาลูกหมด อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตหันไปหาแสงนิดนึงนะ มันก็มืดอยู่ดีหันฝั่งนี้นะครับ อ่ะแล้วค่อยกลับไปมุมเดิมอุ้ย ลืม safe นะครับนี่แหละอันตรายของปืนนะครับนิ้วแตะนิดเดียวไม่ได้เลยนะพวกบอร์ดนี่ถือว่าต่อให้ไกลลึกแต่เผลอนิ้วไปโดนนี่ก็เสร็จเหมือนกันนะนะครับอ่ะ เอาแม็กออกนะครับมันจะมีลูกคาอยู่ถ้าเกิดถ้าเป็นไอตัวเรือน hop ของ อ่า hop แม็กนะครับมันจะมีตัวล็อกให้นะครับผมก็สามารถที่จะไม่ต้องกลัวแม็กหล่นเลยเอ้ยลูกไหลนะครับแต่นี่ผมกลัวลูกมันไหลออกมานะครับแล้วก็หงายแม็กถ้าลงสนามเราคงไม่หงายแล้วครับเรา ใส่เลยนะครับโอเคไหม นะขออนุญาตนะอาจจะเวียนหัวนิดนึงนะ นะครับแม็กที่สองนะครับจะ test เป็น auto นะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมก็ยังให้ยิงเป็นชุดนะครับ โอเคผมใส่ลูกไม่เต็มก็เลยหมดไวนิดนึง นะครับเรียบร้อยฮะ เกิดแม็กยิงได้ปกตินะครับลูกหมดทุกนัดหมดทุกแม็กนะครับแล้วเพราะว่าผมใส่ไม่ได้เยอะด้วยอาจจะ หมดไวเป็นนิดนึงอาจจะขัดใจใครหลายคนนะขออภัยนะครับ ก็ไม่เป็นไรเพื่อเช็ค test ดูว่าให้ทุกท่านได้เห็นว่าแม็กใช้ได้ทุกอันนะครับว่าแม็กมีแค่สามอันจุลูกแน่นอนถ้าเป็นไอตัว เอ เค ที่ผมถ่ายพร้อมกันนะ เก่งว่ามันจะนานนะครับสี่แม็กโอ้โหถ่ายนานเลยนะครับทีนี้นะแต่ว่าแต่ผมเช็คแล้วทุกอันนะครับ <laughs> ว่ามันใช้ได้มันไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม อ่ะเอาแม็กออกก่อนนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะฮะเทออกมาอันนี้เหลืออยู่สองนะครับแล้วก็อ่ะเนี่ยมีมาอีกนะเขย่าเขย่ามันก็หล่นนะ นะครับเมื่อกี้น่าจะเหลืออยู่สามแหละแล้วเขย่าแล้วหล่นอ่ะกันพลาดนะครับเราปลดไปที่ safe นะครับเอ้ยปลด safe มาเป็น semi โอเคยิงเคลียร์นะครับยิงเคลียร์ทุกครั้งหลังจากถอดแบต safety ไว้ก่อนนะครับความปลอดภัยสำคัญเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นบีบีกันหรือปืนจริงก็ตามนะครับเหมือนที่เขาบอกว่า อ่า ไม่ว่าทำยังไงก็ตามต้องเคลียร์ปืนทุกครั้งนะครับก่อนที่จะเก็บก่อนที่จะเลิกเล่นนะครับยิ่งบีบีกันยิ่งอันตรายนะครับปืนจริงเรายังมองเห็นได้ว่าลูกมันยังอยู่นะครับแต่บีบีกันเนี่ย Safety หลายมันมันเป็นระบบไฟฟ้านะครับด้วยความไฟฟ้าเนี่ย safety มันมีแค่จุดเดียวก็คือนิ้วกับตัวแบตถ้าเป็นไฟฟ้านะก็คือทางที่ดีก่อนที่จะเก็บนะครับก่อนที่จะถอดแบตยิงเคลียร์หนึ่งครั้งก่อนนะครับนะสำคัญมากการยิงเคลียร์หนึ่งนะหนึ่งครั้งนะครับเพราะว่าถ้าเกิดลูกคาอยู่นะครับในเรือน hop แล้วถ้าเกิดมีใครหยิบของเราไปเล่นเนี่ยสำคัญเลยนะครับถ้าหันไปหาข้าวของเราลูกพุ่งไปโดนทีวีอ่าโดนตู้ปลาอ่าถ้าบ้านใครเลี้ยงปลาในสมัยเลี้ยงตู้ปลานะหรือยิงพวกโดนข้าวของต่างๆในบ้านเนี่ยมันเสียหายได้นะครับแต่ถ้าเกิดเขาดันหันไปหาคนในบ้านหรือใครก็ตามที่อยู่สนามนะครับอันตรายมากเพราะยิ่งในช่วง safe zone เนี่ยเขาถอดหน้ากากกันถ้าโดนตาบอดโดนหน้าโดนตาอะไรขึ้นมาเนี่ยมันเคลียร์กันยากนะครับแล้วมันเคลียร์ค่ารักษากันยุ่งยากนะครับก็ให้ระวังไว้เสมอนะครับว่า เคลียร์ลูกก่อนนะครับเคลียร์ลูกก่อนที่จะชักแบตนะครับ อ่ะเราก็ เอาออกนะครับแบตนี้ผมเปลี่ยนนะพอดีเปลี่ยนมาลองใหม่แบตนั้นหมดไปแล้ว นะครับผมก็ลืมเช็คนะครับอันนี้ก็ แบตของผมไอ้แบตปืนอีกตัวหนึ่ง เอามาใช้ด้วยกันนะครับตัวนี้เป็นยี่สิบห้านะครับ ใช้ด้วยกันได้แหละมันแบตเหมือนกัน <laughs> นะครับ อ่าใส่กลับเข้าไปนะครับ โอเคเรียบร้อย ปึ๊บ ย้ำนะครับทุกครั้งว่าก่อนชักแบตยิงก่อนยิงก่อนทุกครั้งนะครับ safety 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 นะครับ safety ไม่ใช่แค่นิ้วเราอย่างเดียวต้อง safety ของในปืนด้วยยิ่งบีบีกันอย่างที่ผมบอกว่าเรามองไม่เห็นลูกเราก็ควรจะยิงก่อนทุกครั้งนะสำหรับปืนไฟฟ้านะก่อนจะชักแบตนะยิงทุกครั้งนะครับแล้วก็เลิกเล่นก็ชักแบตด้วยนะครับอย่าเสียบแบตไว้นะเพราะว่าอย่างนั้นแบตมันไหลแล้วก็มันก็หมดไปเองโดยตามธรรมชาตินะครับพอมันไหลแล้วหมดปุ๊บทีเนี้ยแบตพังแบตลูกหนึ่งสี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับแล้วแต่ร้านขายนะครับแล้วแต่ร้านขายนะเพราะแต่ร้านขายไม่เหมือนกันนะครับผมไม่มี rate ราคากลางให้หรอกว่าใครร้านร้านไหนขายเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแต่ละร้านก็ราคาไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับแล้วแต่ท่านจะเลือกซื้อเลยนะครับอ่ะ อ่ะนะครับประมาณนี้ นะครับ โอเคนะครับผม ก็ถ้าใครสนใจนะครับสั่งซื้อได้ที่เพจ บี บี กันเชิงเซาและ bkairsoft นะครับผมหรือกดคำว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับจะมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ